อุ้ย อ้าวยิงแต่ท่านตัวหลัง อุ้ย อู้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อ้าวยังไม่กดเลยพี่ ไม่ต้องรีบเดี๋ยวโดนยิงเหมือนเดิมเฮ้ย เฮ้ยเหมือนว่าจะเกิดการบัฟกันก่อนเริ่มเกมแล้วนะครับผม <laughs> ไม่พี่ผมอันนี้ผมแค่ถามไม่ใช่ครับตอนแรกผมไม่ได้อยู่หน้าจอ <laughs> เราคิดว่าเราเล็งว่ะ เฮ้ย โอ้ประเดิมไปแล้ว เอ้ย ใจเย็นนะครับ <laughs> ได้ตึงแล้วเนี่ย เอ่อบน หลังแท่นบนเลย อือหือพลิ้ว พลิ้วไหวทั้งสายน้ำ โอ เอ ดากอนในตำนาน comeback comeback <laughs> อย่างชอบอุ้ยดัน ไป จอนดันบนน้อง อันพี่ ได้ได้ได้ อุ้ยโอ้ยิงแต่ท่านตัวหลัง อุ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ มันกลายเป็นว่าเหมือนเราได้บัฟได้บัฟมา <laughs> อุ้ย แล้วโดนได้ไงกันนะพี่ อะไรครับเนี่ย <laughs> คือ <laughs> หันเล่นเมาส์ไวหรืออะไรพี่ หันทุกทาง <laughs> อย่างชอบ บนแบบ อื้อหือ ยืนเอบนนิดต้องระวังระเบิดสูตรนะ ผมลงมาช่วยแล้ว อือหือ อุ้ยเดแทน โอ้ โหหน้าเอเทียบหน้าเอพี่ โอ้ เฮ้ย โอ้โห รู้สึกว่าโอเอมังกรนะแบบ โคตรนิ่งอ่ะ คือ <laughs> หรือเป็นเพราะผมใส่ฉายาคุมสารไปด้วยพี่ อื้อหือขอบคุณมากครับ ตายพี่ โอ้เทกันไป ผู้กล้าผู้กล้าที่ <laughs> ที่วิ่งมาคนแรก คุณคือผู้กล้าตัวจริงครับ เฮ้ย บนหลังแทนพี่พี่มีหน้าหน้าไหม ปะปาหลังแทนพี่ขอบคุณครับ ไป ในบีพี่โอ้โห สวยครับ ยิงแรงโพด เดี๋ยววางนะให้พี่วางบี อยู่กับเพื่อนอะสวยครับผม เฮ้ยโล โอ้โห อ๋ออันนี้คือวิธีแบบแก้เกมเวลาเจอโล่ใช่ไหม <laughs> ผมไม่ค่อยเก็บไว้นะนานเลย อืมสวยครับ โอ้ดันทุกวินเลยจริง ดันจนเราต้องตั้งรับรอแล้ว <laughs> อุ๊ย โอ้โห ไหนชายไหนทรายครับเอาแล้ว เฮ้ยเขาเอาจริงแล้ว <laughs> ตอนนี้มันดูแบบว่า ตึงตึงที่ความรู้สึก <laughs> มีบัฟกันก่อนเริ่มเกมนะ โอ้โห เกือบไป อู้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ <laughs> อุ้ยได้บีครับผมทราย สวยครับผม โอ้โหสกอร์บักด้วย โอ้โหนี่คือการบัฟกันก่อนเริ่มเกมนะสองแดงเอาจริงแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว บัฟ บัฟกันอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่ายิ่งบัฟยิ่ง <laughs> ยิ่งบัฟยิ่งตึงนะครับผม ตึง ตึงที่การบัฟกันนั่นแหละ อย่างชอบเลยคือมันเกิดจากการที่ เราแค่ถามไม่เฉยใช่ไหมว่าเขาจะกดอย่าง <laughs> โคตรปั่นเลย โอ้โห เอ้ยบน น้องโดนแทนพี่ อ่าเอ้ยโดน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 น้องโดนแทน สวยครับ อือหือ กระโดดมาแบบนี้ โอ้โห เข้าข้อเข้าข้อพอดีเป๊ะ ผมตัดบอลนะ ตอนนี้เล่นช้า เฮ้ย โอ้ โหผมมีอันนี้ลูกเดียวอะ ไอเทมเพิ่มเพิ่มลูกสองลูกหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนเข้าผมบอกพี่ ตายเฮ้ย เฮ้ย ลุมลุมยาวก่อนไหม อ้าวยาวไม่มี <laughs> ผมดู เห็นเพื่อนอยู่ยาวนึกว่าอยู่ยาวโทษทีโอ้โห sorry อืมสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยเกือบเกือบไปแล้วเนี่ย เหลือเหลือนิดเดียว เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มหล่นๆแล้ว <laughs> เล่นลกๆกันไม่รู้เมื่อกี้ ดีๆแล้วไม่ได้ละ ไม่เล่นโอเอมังกรนานนะพอมันเล่นรู้สึกแบบเฮ้ยมันนิ่งมากเลยแบบ ผมแทบจะแบบไม่ต้องคุมไม่ต้องแบบ กดย้ำๆเลยนะ มันนิ่งจริงครับผม แต่ผมคิดไปเองวะ อาจจะเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ว่าหลักๆผมอุ้ย โอ้โหเกือบ โอ้คือผมใส่ฉายาคุมสามมาด้วยนะครับ น่าจะช่วยอีกเยอะเลย โอ้โห เข้าทุกเม็ด <laughs> โอ้ my god นี่เลยบอกว่าถ้า tier เจ็ดหมดนี่คือทางเลือก ที่ผมจะมาเล่นนะ <laughs> โอ เอ Dragon นั่นเองนะครับผม แต่ก็ยังคงเป็น อุ้ย บนเข้า โมแต่พูดนะครับ sorry เลย คือเป็น item เอ้ย เป็นอาวุธที่ เราต้องเก็บ tag มาเปิดกล่องนะครับ จะได้ฟรีนะ แต่ก็ต้องต้องหา tag มาเปิด คือ ผมไม่เข้าใจว่าเสียง โอ เอ Dragon นะโคตรดัง เฮ้ย ระระวัง เอ ไวนะพี่ รอบนี้เหมือนเขาเดินไววะ โอ้โหกาอากาศ อือเขาทุกเม็ด โคตรแรง โอ้โหแบบคิดถึงตอน โอ เอ Dragon มาใหม่ๆเลยนะครับ <laughs> เหมือนเสียงปืนเพิ่งมาบักช่วงหลังๆเลยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่มีเนาะยาวถอยไปเกิดแล้วมั้ง โอเคครับผม รับทราบ รับทราบ ขอทดสอบประสิทธิภาพหน่อยนะฮะ <laughs> อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ <laughs> เกือบ โอ้นี่เขาเอฟมาโดนหัวผมอีกคนนะ <laughs> ฮาเลยนะเมื่อกี้ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลย โอ้ แล้วจังหวะบาเสียเล็กน้อยนะครับ <laughs> ลักวิวกลายเป็นด้านบุกไปแล้วเนี่ย เป็นฝั่งบุกนี้ตึงทุกตี้เลย เดี๋ยวรอบนี้ผมเก็บมะนาวไปพี่ เดี๋ยวรอปลาช่วยไอ้บน ระเบิดบนมานะ สวยพี่ บ๊ายบาย เฮ้ยโอ้โหหลุมหลุม โอ้แล้วเขาก็ยิงโคตรแรง
Mission success.
เกือบไปครับผม หันหลังกลับแทบไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษเลย บูบ เฮ้ย เจนครับ คำดาวบร ใช่เหรอเอลงเหรอ โอ้โหมีมีคนดักโดดแทนนะพี่โดดแทนนะสวย อุ้ย โอ้ my god ปัง สวยครับ โอเคพี่ ไอตัวไม่รู้อะผม เดี๋ยวบอกเอาเอ้ย ได้ได้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโทษเลยพี่น่าจะเจ็บอยู่นะผมว่า สวยพี่ โอ้ my god เฮ้ยโคตรเอา